สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเคจะทำ ปลาแดดเดียวค่ะ นี่ ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะปลาแดดเดียวค่ะปลานิลแดดเดียวนะคะเป็นปลาทุ่งค่ะปลาธรรมชาติเนื้อเขาจะอร่อยเนื้อจะแน่นกว่าปลาเลี้ยงค่ะไปดูกันเลยค่ะ ปลานิลนะคะ จะทำปลานิลแดดเดียวค่ะนี่ซื้อปลานิลมา ปลานิลนะคะทำสะอาดเรียบร้อยแล้วก็แล่ ออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลอ้อยนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ ผงนัวหรือผงชูรส ใส่ตามใจชอบที่เราชอบ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาทิพรสใส่ลงไป ต่อด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปเลย รสชาติจะได้กลมกล่อม น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชนี่ใส่ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ แมงวันมาตอมจ้า เราหมักไว้แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาตากนะคะ นี่ค่ะ ตากไว้ค่ะกลางแดด เดียวทั่วไปเขาก็ทำแบบเคลียร์นี่เลยค่ะแต่ของเคลียร์ แปลกไปกว่าคนอื่นเพราะว่าเคลียร์ใส่งาค่ะงาขาวนี่ทอดเลยนะคะตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันลงไปพอกระทะร้อนแล้วฝั่งนะคะ เอาแถบหนังลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะปลานิลแดดเดียวค่ะปลานิลแดดว่ารสชาติเป็นยังไง หอมดูสิ อร่อยค่ะ ไม่เค็มมาก อร่อยต้องดูดมิ้วอ่ะ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย